วันนี้ฮะพี่โย่งจัดเต็มทีมชาติไทยชุดนี้เข้ารอบ
เข้ารอบแน่นอน
11 ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ทุบเติร์กเข้ารอบชัวร์ๆคือชุดนี้ส่วนแนวรับเนี่ยพี่โย่งติดใจมากเลยนะใช้ธีราทรแบ็กซ้ายเพราะว่าอะไรฮะ
อ่า คือจริงๆเรามองว่าอุ้มเนี่ยคือบางคนอาจบอกว่า35แล้วใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
พี่ว่าอุ้มเล่นน่ะโดยเฉพาะพอมาเล่นกับ วิงซ้ายที่รู้ใจกันนะ อุ้มมันเล่นฉลาด
ธนาทิพย์สงกระสินครับอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดอีกแล้วพี่มองว่าถ้าครึ่งซ้ายกับอยู่ตรงนี้พี่ชอบตรงไหน
จริงๆเจเนี่ยตรงไหนก็ได้
ขณะที่ทางขวาครับขอให้มาได้จริงๆเถอะสุพนัทเหมือนตาจะพาทีมชาติไทยเข้ารอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับอยู่กับพี่โย่งกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่โย่งสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเรามาคุยกันนะตอนนี้มันผ่านมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับในเกมการแข่งขันของเราแต่ว่าอยากจะให้ทีมชาติไทยเอาจริงนะพี่แข่งแม่งอาทิตย์หน้าเลยอะเจอกับเติร์กเพราะว่ามันเหมือนว่าโมเมนตัมกำลังดีป่ะพี่
ยิ่ง ครับผมสวัสดีครับ อืมอืม อืมจริง
สองนัดน่าจะแบบรวดไปเลยไม่ต้องมา FIFA Day อย่างเงี้ย นะ
มันดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ
โอ้งั้นเองจะได้ทำข่าวเยอะไง
เว้นทิ้งระยะหน่อยฮะ
ถ้าเกิดเองแข่งปั๊บหลังนี้ทำอะไรอ่ะไม่มีละเข้าใจไหมเออมันต้องมีอย่างนี้ดิใช่ใช่
ต้องมีฮันนีมูนหน่อย อ๋อ ช่วงหวานชื่น
ใช่ฟีฟ่าเขารู้อยู่ว่า
ครับ
ให้แบบมีข่าวอะไรก็จะต่อเนื่องไง
ฉากซัดกันได้
ใช่ใช่ใช่ชัดจะได้
ยังเถียงกันได้อยู่
ไม่แต่จริงอ่ะเราน่าจะจบแต่ที่แรกได้ละคงไม่ต้องอยู่นัดสุดท้ายหรอก
เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่หมายถึงว่าจบแต่ที่แรกคือเราอ่ะเข้ารอบแต่ที่แรกไปแล้ว
<laughs> ครับ
คือว่าต้องแรกๆว่าเราอาจจะพลาดเยอะ ถูกไหม
คือก็ต้องบอกว่าถามจริงๆเติร์กมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถ้าเมื่อก่อนแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เติร์กที่พี่ว่าดีนะ
อ๋อดีกว่านี้
ตอนสมัยพี่เจอ
เขาเคยมียุครุ่งเรือง
โอ้ ตัวใหญ่แต่ก็ชนะ3-1อ่ะพี่ก็ชนะ3-1
อันนี้คือบอกหรือขิงหรือไง
ไม่เขาก็ดีแต่ว่าเราดีกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้โม้
ใช่ ดีกว่าปัจจุบันนี้เยอะ
อ๋อโอเค
ใช่ดีกว่าปัจจุบันนี้เยอะ
โอเค แล้วพี่ยิงปะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยิงนะคือมันจำไม่ค่อยได้เพราะยิงเยอะไง
เราก็มาทางนี้แล้ว
<laughs> เอามาทางนี้แล้ว
ดี
อย่างนั้นเริ่ม
<laughs> โอเคแชร์กันไปช่วงนี้ก็รับหลายๆคนอยู่เลย
อ่า อ่าโอเคโอเค
<laughs> ถามนิดนึงดีกว่าพี่นะตอนนี้ในการเจอเติร์กก่อนหน้านี้เราคุยกันมาเยอะแล้วแหละว่าเฮ้ยนักเตะไทยเนี่ยมันจะต้องมีการ
อืมอืม
เอาตัวที่กำลังมากับตัวที่เป็นแบบ
อ่า
senior อยู่ด้วยกันเนี่ยไอความลงตัวตรงเนี้ยในมุมมองของโค้ชเนี่ยมันจะอะไรคือความลงตัวของทีมชาติไทย
พี่ว่าจริงๆมันอยู่ที่แมตช์การแข่งขันนะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเกมสองเกมเนี่ยที่เราผ่านมาทั้ง
ครับ
เจอศรีลังกาแล้วกันเนี่ย
ครับ
มันมีความกดดัน ฉะนั้นมันต้องมีผู้เล่นที่สามารถ รับแรงกดดันแล้วก็ควบคุมน้องๆเข้าใจไหม
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมาก
และอย่างเกมเนี้ยพี่ว่ามันมีส่วนไหมพี่ในการที่เราชนะ 4-0 เนี่ย
โอ้มี
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมพี่
เขียนได้ชัดเพราะว่า เราจะต้องบอกว่าชนาธิปคนเดียวก็ไม่ได้หรอก
ครับ
ถูกไหมมัน
ฟุตบอลเล่นเป็นทีม
จริงๆมันต้องมีแบบหลายๆแกนแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาลงกันหมดนะ มันก็ต้องใช้ตัวผู้เล่นที่แบบ สมมติอีกคนนึงมีประสบการณ์อีกคนอาจจะวัยรุ่น เพื่อจะมา balance กัน
มันอยู่ที่ balance แล้ว
ถูกต้องต้องเมื่อเอามา balance กันใช่
เพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะพี่โย่งจัดเต็มทีมชาติไทยชุดนี้เข้ารอบ
เข้ารอบแน่นอน
ถ้าชุดนี้มาถ้าสไตล์พี่โย่งคือพี่จะเลือกแบบนี้
พี่คิดว่านะ
อย่าเอาคิดว่าเราต้องมาแบบมั่นใจชนะชัวร์
คิดว่า ก็จริงๆแล้วคือไอ้ตัวผู้เล่นที่ใส่ไปเนี่ยมันก็ใช่หมดแหละแต่มันขาดถึงแบ็กซ้ายไง
ครับ
ไม่เข้าใจว่าแบ็กซ้ายบ้านเรานี่มันหายากนะ เพราะเราไปดูสมัยพี่ก็ดูสิทธิ์ใช่ไหมแบบพอจะหาแบบสิทธิ์มันหายากสมัยนี้ก็ธีรทรไอ้อุ้มเนี่ย
ครับ
พอจะไปดูโมเดลอุ้มปั๊บโอ้โหมันหายากอ่ะ
เอริกคาวถ้าเอามาได้
ก็จบเลย
อันนั้นคือตัวแบบ
ใช่
top ของลีกคนหนึ่ง
แต่เอริคาวก็ไม่ได้เล่นเหมือนอุ้มนะ
ก็จริง
คือแบ็กยุโรป <coughs> คุณก็ต้องมองเหมือนเมกสันนะ แต่อุ้มเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีทั้งการจ่ายบอลการดึงจังหวะ มันหลายอย่างเข้าใจปะล่ะ
วิธีการแท็กติกก็ต้องเปลี่ยนอีก
ถูกต้อง
ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ทุบเติร์กเข้ารอบชัวร์ๆคือชุดนี้
อ่า อืม
นี่แหละผมส่งให้จัดเลยพี่
ประตู
<laughs> ประตูปฏิวัติ
ปีเตอร์ชไมเคิลออกไม่ใช่ปฏิวัติก่อนโอเคเอา
ไม่ใช่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ได้
ปฏิวัติคำไหม
อืม
พี่โย่งก็ยังมั่นใจปฏิวัติคำไหม 100%
คือผู้รักษาประตูส่วนมากเขาไม่ค่อยเปลี่ยน
ครับมันเปลี่ยนยากมาก
เขาไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะว่าแต่ว่าถ้าเราเข้ารอบไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะได้ แต่ว่าเนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อยเปลี่ยน
ซึ่งปฏิวัติคำใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแค่โอเคมันเสียวแต่ว่าเขาก็ยังคลีนชีทได้
อืม ถูกต้อง
นะครับคือหลายๆจังหวะเนี่ยเอ๊ะไอ้ตรงนี้ผมถามนิดนึงเพื่อเป็นความรู้หลายๆท่านก็มองว่าแบบไอ้การตบบอลเนี่ยที่มันเข้าทางคู่ต่อสู้
อืม
ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเราทำให้มันดีกว่านั้นได้ไหมเราทำยังไงได้
โหยากบางทีสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย เราดูในจอมันอาจจะบอกว่าเฮ้ย ฟุตบอลมันมาแค่นี้รับไม่ได้เฮ้ยบางทีมันมาสายนะแล้วก็บางทีพื้นหญ้าด้วย นะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเข้าใจประตูด้วย
ถูกคือประตูอ่ะผู้โตเขามีหน้าที่ทำไงก็ได้อย่าให้ฟุตบอลมันเข้าประตูไปก่อน
อันดับแรก
รับได้รับแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องปัดไปในทิศทางที่แบบ
เซฟที่สุด
ที่ไม่มีคู่ต่อสู้แต่บางทีมันเร็วอ่ะ
มันห้ามไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันตบออกมาช็อตแรกได้ก็บุญแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ดีกว่าเข้าไง
ถูกต้อง
นะฮะอันนี้ก็เลยเราก็ยังมองว่าปฏิวัติคำใหม่ก็ยังเป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอยู่ซึ่งก็คลีนชีทแล้วก็ทำได้ดีด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
นะจบไปตรงนี้นะครับส่วนแนวรับเนี่ยพี่โย่งติดใจมากเลยนะใช้ธีราทรแบ็กซ้ายเพราะว่าอะไรฮะ
คือจริงๆเรามองว่าอุ้มเนี่ยคือบางคนอาจบอกว่า35แล้วใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
พี่ว่าอุ้มเล่นน่ะโดยเฉพาะพอมาเล่นกับ วิงซ้ายที่รู้ใจกันนะ อุ้มมันเล่นฉลาด
มันจ่ายเลย
โอ้โหถ้าปีกแบบ
ครับ
ไม่ใช่เหมือนพวกไอ้ อะไรนะไอ้ของไบตันอ่ะ
ครับมิโตมะเหรอ
เออ
ครับ
มันก็คงผ่านมันก็ยากแหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าเติร์กมันเร็วนะพี่จำแมตช์แรกได้ปะ
อืม
มันตีตั๋วฟรีผ่านตลอดเลยนะมันสวนแต่อันนั้นมันเป็นหญ้าเทียมแต่เราโอเคแหละมันต้อง skip ตรงนั้นไปเพราะตอนนี้ไม่ใช่แล้วแต่ว่ามัน
อืม แต่มันคนละแบ็กซ้ายไง
อ่า
เอาใช่ไหมล่ะแล้วถ้าพี่ก็ต้องเข้าใจว่าหญ้าเทียมเนี่ย
อืม อืม
ไม่ว่านักบอลไทยคนไหนลงไปเล่นนะเชื่อพี่อ่ะมัน
เสร็จมัน
ไม่มีใครร้อยหรอกเพราะว่า
เออ
เขาไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่รักชาตินะ
เออ
มันมองถึงเรื่องการบาดเจ็บด้วย
อืมอืม
ถูกไหมมันไม่ถนัดอ่ะขนาดบางทีเราลงไปเล่นเองนะเรายังรู้เลยว่าเฮ้ย
ไม่ถนัด
จังหวะนี้ถ้าเป็นหญ้าจริงเฮ้ยมันได้แต่พอหญ้าเทียมปั๊บเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ
เออ อืมเพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกันไป
เขาจะ ถูกต้อง
แล้วอย่างเงี้ยอุ้มจะเล่นมันไม่น่าเล่นครบเพราะว่าเขาก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเล่นแบ็กซ้ายจริงๆจะครบไหม
เล่นสไตล์อุ้มเหมือนเล่นได้
อ๋อถ้ายืนเล่นได้
ใช่ใช่เพราะว่าเขาไม่ใช่แบ็กซ้ายที่แบบ ที่เติมไปแบบเหมือนเข้าใจไหม
อืม
คือสมัยตอนที่อุ้ม กำลังแบบอายุพีคๆเขาก็เติมในจังหวะเขาเติมนี่เขาจะมี
ครับ
timing เขาไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่ใช่แบ็กซ้าย
อ่าแล้วอย่าง
เติมตลอด
เขาไม่ค่อยเสียบอลนะพอไม่ค่อยเสียบอลตรงเนี้ย
ครับ
แต่ฝั่งนู้นเราไม่รู้นะ
อ่า
แต่ฝั่งอุ้มเนี่ยพอเขาไม่ค่อยเสียบอลโอกาสที่มันจะโดนโต้กลับมันก็ยาก
นะครับพี่อยากปิดการโต้กลับ
นะ แล้วอีกอย่างทีมที่เราเจอมันก็ไม่ใช่ทีมที่แบบโอ้โหเหนียวเราเยอะเหมือนเกาหลีญี่ปุ่น
อืมอืม
ถูกปะล่ะเอาพี่ว่าวันนั้นเราเจอเติร์กอะ
ครับ อ่ะขวา
60% อะ70เราต้องครองบอลอะ
อ่า
อ่า
อ่าก็คือเราเน้นบอล possession
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ครับขวานิโคลัสมิเคลสันอันนี้มันยืนอยู่แล้วแหละ
อ่า
นะครับ
นอนมา
แต่ว่ามีอะไรที่แบบน้องจะต้องทำเป็นพิเศษไหมพี่ใน job นี้ ในการเจอเติร์กไม่ต้องเติมเยอะหรือเติมเลยหรือยังไง
มันก็เล่นเหมือนเดิมเลยแต่ว่าอาจจะต้องแบบ
อืม
ให้ใครเข้าไปช่วยแบบเล่นร่วมเยอะๆหน่อยเพราะว่าถ้าจะอาศัยลุยเดี่ยวพี่ว่ามันก็ลำบากนะเพราะ
อืม
ต้องเข้าใจว่าเติร์กเนี่ยเขาแค่เสมอถูกไหม
ถูกต้อง
เขารับลึกแน่นอน
ขอทีเดียวเขาขอทีเดียว
ขอทีเดียวใช่ใช่เพราะฉะนั้นพอเรา
เออ
ยังไงเราก็ต้องขึงเอาขึ้นไปข้างบนถ้าเราเสียบอลข้างบนเยอะๆ
อืม
โอกาสที่มันจะมาแล้ว มันหายแวบหายแวบอะมันก็นี่เข้าใจป่ะอืม
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว
หายแวบหายแวบอะ
อันนี้ผมกลัวมากกลัวจริงๆ
อย่าเพิ่งไปกลัว
ไม่ต้องกลัว
เออไม่ต้องกลัวเติร์ก
ความกลัวทำให้เสื่อม
ถูกต้องไม่ต้องไปกลัว
นะครับเออนะอ้าวคู่เซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดีอันนี้พี่อ่ะรู้ดีที่สุดละ
อ่า
คือโจนาธานเข็มดีถ้ามองศักย
มันไปทำมาแล้ว
ทำพาสปอร์ต
ไอ้นี่ไงไอ้ไปอะไรนะก็เรียกอะไรนะไอ้การ์ดอะไรมันนะใช่
ID card คือมาได้แน่นอน
แน่นอน
พี่ก็ต้องช่วงนั้นพี่ก็อย่าใช้เยอะ
ใช้โอ้ยโจทานมัน
แข็งแรงอ่ะ
ถ้าขาไม่ขาดมันก็อยากเล่นตลอดอะ ใช่
<laughs> คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ
ใช่
เออเนี่ยก็คือโจนาธานเข็มดีน่าจะมาช่วย balance กับพรรษาได้ถูกไหมพี่
เอาถูกเพราะว่าเหมือนที่พี่บอกว่า
อืม
ถ้าเรามีคนที่มีประสบการณ์อีกคนหนึ่งแข็งแกร่งแล้วก็แล้วอย่างคู่เนี้ยออกบอลได้หรือแม้กระทั่งอีกคนใครที่ชลบุรีอะ
อืม ณัฐพงษ์สาริยา
ใช่จริงๆภาษากันนะบอกใครก็ได้
เออ
อยู่ที่ฮัสซันเขาจะชอบใคร
จะกลางอากาศไหมเพราะกลางอากาศพรรษาจะดีกว่าปะพี่
เออดีพี่ว่าดีกว่าตรงนี้นะเวลาขึ้นไปเราได้ corner อ่
เพราะลูกหม่งมันชัวร์หน่อย
เพราะว่าโยกพรรษาเนี่ยเขา
มันมงดี
เขาเรียกมี timing ในการโหม่งเข้าประตูได้ดีมาก ใช่ใช่
เนี่ยเราก็จะเริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้ซึ่งโค้ชต้องไปทำการบ้านเขารู้อยู่แล้วแหละว่าจะเลือกยังไงถูกไหมฮะขณะที่ขยับมาตรงกลางครับเป็นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรพี่เอาลงมาจับคู่กับสารัตเลยเพราะว่าอะไรถึงโยกลงมาแทนตรงนี้
อ่า อ่า ธนวัฒน์ก็เป็นกองกลางที่เคลื่อนเขาเรียกว่า วิ่งได้ดี
แต่ปกติลัดลีเขาพี่จะใช้ข้างบนถูกป่ะพี่
นะ ถูกต้องก็นี่ก็เหมือนกันจริงๆก็สารัชก็ลงมาแล้วก็ธนวัฒน์ก็ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อมันได้หมุนได้
ถูกต้องคือตำแหน่งถนัดเขาก็เขาจะอยู่
ด้านบนหน่อย
ด้านบนหน่อย ใช่
และอย่างนี้นี่ ทางสารัตนี่น่าจะแบ่งเบาภาระไปได้เยอะมันคล้ายกันเกินไปไหมพี่
มันไม่คล้ายเลยนะ
ไม่คล้ายเลย
มันแทบไม่เหมือนกันเลย มันแทบไม่เหมือนสารัชเขาเป็นคน
ครับ
holding บอลอ่ะหาจังหวะดึงแล้วก็ส่งแล้วธนวัฒน์นี่
ครับ
holding ได้บางครั้งแต่ว่าหาจังหวะลากเลื้อยทะลุทะลวง แล้วก็ยิงไกลไกลเข้าใจป่ะ
<laughs> ก็อันนี้คืออาวุธทีเด็ดทั้งโอ้โหนี่มิดฟิลด์เรายิงไกลได้หมด
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะครับซ้ายขวาก็ยิงได้หมดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
คือมีปืนไกลหมดเลยนะครับชนาธิปสงกระสินครับอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดอีกแล้วพี่มองว่าถ้าขึ้นซ้ายกับอยู่ตรงเนี้ยพี่ชอบตรงไหน
อืม จริงๆเจเนี่ยตรงไหนก็ได้
เล่นได้หมด
เพราะว่าเหมือนเวลาเขาวางเมื่อนัดที่ผ่านมานะอาจจะดูเสกสรรหรือว่าชนาธิปหรือใครก็แล้วแต่
อืม
พอสุดท้ายในการยืนอ่ะ
อืม
พี่ว่าถ้าสินเสมอกันอ่ะ
ครับ
ยังไงไปทางไหนก็ต้องรู้ว่าพอไปอยู่ตรงนั้นตำแหน่งใครก็ควรมีหน้าที่อะไร
อืม
อ่าใช่
นะครับคือตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวไม้ครบ
<coughs> มาให้ครบใช่
ไม้ครบนะครับสุประโชคสารชาติครับอยู่ทางด้านซ้าย
ถูกต้อง อืม
อันนี้ก็
ตัดใน
เล่นคู่กับธีราทรน่าจะสนุกเลย
โอ้ โหตัดในปั่นโค้งอุ้ม overlap พอ overlap ไม่ส่งตัดปั๊บยิงสามเหลี่ยมเข้า
<laughs> โอ้โห
แต่ถ้าตัดในปั๊บอุ้ม overlap แล้วก็เสียบอลนะอุ้มค้อนเลย
ครับ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบนั้นจะดีมากแต่เราก็ต้องไปดูว่าในช่วง
<laughs> อืมใช่ใช่ใช่
3-4 เดือนนี้แต่เอาจริงนะถ้าเล่นตามที่ทุกคนอยู่ในช่วง top form ได้นี่ไม่กลัวใครเลยนะทีมชาติไทย
อืมโอ้โหช่วงนี้ใช่ใช่ใช่
นะฮะขณะที่ทางขวาครับขอให้มาได้จริงๆเถอะ สุพนัทเหมือนตาจะพาทีมชาติไทยเข้ารอบ
โอ้โหถ้าได้แบงค์อีกนะเวลาฟุตบอลด้านข้างเนี่ย มันก็จะมีคนที่แบบเข้าอยู่ในบล็อกที่สามารถ
อืม
เป็นตัวยิงได้อีกคนอ่ะเออใช่ใช่
ครับ อืม
อันนี้เลยพี่ว่าดีมาก
อืม
ขอให้หายหายอยู่แล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
ทันอยู่แล้วเหลือแค่ว่าช่วงนั้นอย่าซ้ำอย่าเจ็บซ้ำถูกป่ะล่ะพี่อันนี้สำคัญ
ไม่น่าไม่น่าเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขากว่าเขาจะปล่อยนักเตะลงมานี่ทุกคนต้องแบบสมบูรณ์100%ใช่
นะครับอันนั้นเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดแล้วแหละนะฮะสุพนัทเหมือนตานะครับก็น่าจะมาช่วยโหนี่แนวรุก3ประสานแบบนี้แล้วก็ข้างหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ด
ใช่ใช่ อืมอืม อ่า
อันนี้ต้องมาเช็คหน่อยว่าสุดท้ายแล้วจะหายไหม
เอออาการของอาร์มพี่ว่าน่าจะหายเพราะเรามีเวลาก็รวมอันนี้แล้วคือก็เกือบสัก2 เดือนกว่ากับ3 เดือนได้ไหม
3 เดือนกว่าเลยพี่มันแข่งปลายเดือนเลยมีนาครับ
อืมอืม อ๋อปลายเดือนเหรอโอ้ได้ได้
เพราะฉะนั้นมันก็มีเวลาที่จะปรับตัวเองแล้วก็เรียกแมตช์ฟิตขึ้นมาแต่ถ้าไม่ได้จริงๆพี่มองใครสำรองไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า เออพี่ว่าจริงๆก็ ปรเมศก็ได้นะ เพราะปรเมศแต่เราก็รู้ว่าปรเมศ
กลับมาแล้วตอนนั้นอะ
ตอนนั้นกลับมาแล้วถ้ากลับมาแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีก็อาจจะใช้ปรเมศเพราะว่าปรเมศตำแหน่งหน้าเป้านี่เขา
ครับ
ได้หมดอะไม่ว่าจะเล่นหลังลายหรือเล่นหน้าลาย ครบเครื่อง
ครับนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น line up นะที่จัดมาเผื่อตอนนั้นเอามาให้ดูกันขำๆก่อน
อืม อ่า
ส่วนตอนนั้นเนี่ยใครพร้อมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นชุดที่พี่ว่าถ้ามันมีชุดนี้น่าจะมั่นใจในการเข้ารอบ
ใช่ หรือนะหรือใครไม่รู้จูดเบลกลับไปที่นู่นอาจจะเป็นตัวหลักก็อาจจะมาเล่นที่นี่เลยก็ได้
ไม่แน่เหมือนกัน
ถูกต้องใช่
นะครับอ่ะเนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบหรือว่าคิดเห็นว่าใครน่าจะถูกเรียกมาติดก็ลองแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เพราะมันมีเวลานะครับอ่ะฝากติดตามกันได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด
อ่าใช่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 
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พี่โย่งแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ